การจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ครูประจำวิชา นางสาวกาญจนาสิริจันทร์เสา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์พรหมณีผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละอองพรหมณีผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา วิทยาศาสตร์ โครงงานบ้านแสนสุข เรื่องเปรียบเทียบบ้านทรงไทยกับบ้านลักษณะต่างๆ กิจกรรม การทำแบบฝึกหัดร่องรอยการเรียนรู้และชุดเสริมทักษะ วิทยาศาสตร์ ความรู้เป็นระบบซึ่งได้จากการสังเกต ศึกษาและทดลอง เพื่อให้รู้ธรรมชาติหรือหลักเกณฑ์ของสิ่งที่ทำการศึกษานั้นๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กเปรียบเทียบบ้านทรงไทยกับบ้านลักษณะต่างๆได้ เด็กๆคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้ลักษณะบ้านต่างๆกันนะคะเด็กคะ เด็กๆอยากทราบมาแล้วใช่ไหมคะว่าบ้านต่างๆมีบ้านอะไรบ้างเอ่ย หลังที่หนึ่งนะคะคือบ้านอะไรคะเด็กๆ นี่คือบ้านปูนนะคะเด็กคะ บ้านหลังต่อไปคือบ้านอะไรคะเด็กๆ คือบ้านไม้เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ บ้านหลังสุดท้ายคือบ้านอะไรคะ คือบ้านเอ็กกิโมนะคะเด็กคะ และเด็กทราบไหมคะว่าลักษณะบ้านต่างๆเขาทำมาจากอะไรคะเด็กๆ อย่างบ้านปูนเขาทำมาจากอะไรคะเด็กๆ อ่าเดี๋ยวมาดูของคุณครูเลยนะคะ คือทำอะไรทำมาจากอะไรเอ่ยทำมาจากอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะทำมาจากก้อนอิฐนะคะ หินหรือว่าทรายนะคะเด็กๆคะแต่นี่ครูยกตัวอย่างคืออิฐนะคะเด็กคะทีนี้บ้านไม้ล่ะคะ บ้านไม้ทำมาจากอะไรเอ่ย ทำมาจากอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือทำมาจากไม้นี่เองนะคะ จะมีไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะเด็กค่ะ และทีนี้มาบ้านหลังสุดท้าย บ้านเอ็กกิโมก็ทำมาจากอะไรคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าบ้านเอ็กกิโมนี้นะคะ คือเขาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะสร้างอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วเขาทำด้วยอะไรคะเด็กๆ มาดูเลยค่ะ เขาจะสร้างด้วยน้ำแข็งนะคะเด็กค่ะ เพราะว่าบ้านที่ประประเทศนอกนะคะ เขาจะ อากาศหนาวเขาก็จะจะสร้างบ้านเอ็กคิโมนะคะเด็กค่ะ เมื่อเด็กเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มสีชมพู ร่องรอยการเรียนรู้หน้า ห้าสิบแปด นะคะ ตามตัวอย่างของคุณครูขึ้นมาเลยค่ะ คะเด็กๆหยิบใบงานหน้าห้าสิบแปดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในใบงานเป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆเป็นรูปภาพบ้านนะคะเด็กคะ ให้เด็กๆนะคะโยงภาพวัสดุที่ใช้สร้างบ้าน มายังผังต้นไม้ให้ถูกต้องนะคะเด็กคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าผังตรงนี้คือเป็นรูปบ้านนะคะผังผังรูปแรกก็คือเป็นบ้านปูนนะคะผังที่สองก็คือบ้านไม้นะคะและผังที่สามก็คือบ้านเอ็กกิโมนั่นเองและเด็กๆมาดูข้างล่างนะคะข้างล่างก็จะมีอิฐนะคะมีดินแล้วก็มีไม้แล้วก็มีน้ำแข็งแล้วก็มีผ้านะคะเด็กค่ะเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าบ้านปูนนะคะเขาทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากอะไรเอ่ยระหว่างอิฐดินไม้แล้วก็น้ำแข็งหรือว่าผ้าทำมาจากอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กดูหนึ่งข้อบ้านปูนก็ทำมาจาก อิฐนะคะเด็กค่ะทีนี้บ้านไม้ล่ะคะบ้านไม้ก็ทำมาจากอะไรเอ่ยระหว่างดินใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่ไม้ใช่ไม่ใช่คะเด็กๆใช่ค่ะถูกต้องเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูบ้านหลังสุดท้ายคือบ้านเอ็กกิโมบ้านเอ็กกิโมทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากดินใช่ไม่ใช่คะเด็กไม่ใช่ทำมาจากผ้าใช่ไม่ใช่คะเด็กไม่ใช่ทำมาจากน้ำแข็งใช่ไม่ใช่คะเด็กใช่เมื่อเด็กทราบแล้วเด็กก็โยงเส้นเลยนะคะตามผังของคุณครูค่ะเด็กๆลงมือทำกันเลยนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องบ้านแล้ววันนี้เรามาเรียนลักษณะห้องต่างๆภายในบ้านเด็กๆทราบไหมเอ่ยว่ามีห้องอะไรบ้างคะเดี๋ยวเด็กมาดูเลยนะคะห้องที่หนึ่งคือห้องอะไรคะเด็กๆห้องนอนนะคะเดี๋ยวห้องที่สองคือห้องอะไรคะ ห้องนั่งเล่นเด็กๆเห็นไหมคะว่าห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะและห้องที่สามก็คือห้องน้ำนะคะเด็กคะและห้องที่สี่ก็คือห้องครัวและเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละห้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ยก็เด็กๆห้องนอนนะคะห้องนอนนะคะก็จะมีเตียงนะคะเด็กคะมีผ้าห่มมีหมอนนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็มีโคมไฟนะคะวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างก็คืออะไรคะเด็กๆคืออะไรคะก็คือเตียงนะคะเด็กคะทีนี้ห้องนั่งเล่นล่ะคะห้องนั่งเล่นมีอะไรบ้างเอ่ยห้องนั่งเล่นนะคะหรือว่าห้องรับแขกนะคะเด็กค่ะก็จะมีอะไรบ้างคะมีทีวีมีโซฟาหรือมีแจกันแต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆหนึ่งข้อนะคะก็คือทีวีนะคะอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะคะเด็กค่ะทีนี้ห้องน้ำห้องน้ำนะคะห้องน้ำมีอะไรบ้างเอ่ยห้องน้ำอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะก็จะมีอ่างล้างหน้ามีฝักบัวมีสบู่แล้วก็มียาสีฟันแต่วันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้เด็กดูหนึ่งข้อก็คือ อ่างอาบน้ำหรือว่าอ่างล้างหน้านะคะเด็กคะทีนี้แล้วห้องครัวล่ะคะห้องครัวมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะในห้องครัวมีอะไรบ้างคะจะมีกระทะมีหม้อมีเตาแก๊สแล้วก็มีตู้เย็นวันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้เด็กดูหนึ่งข้อก็คืออะไรคะเด็กๆก็คือกระทะนะคะเด็กคะเมื่อเด็กทราบแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบหนังสือนะคะร่องรอยการเรียนรู้หน้าหกสิบเอ็ดตามตัวอย่างของคุณครูขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบใบงานหน้าหกสิบเอ็ดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในใบงานเป็นรูปอะไรคะอ่าเป็นรูปห้องนะคะมีห้องอยู่สี่ห้องด้วยกันนะคะเด็กค่ะให้เด็กๆช่วยนำสิ่งของเหล่านี้ไปจัดวางในห้องต่างๆโดยโยงภาพของต่างๆไปยังห้องนะคะเด็กค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีห้องอะไรบ้างคะอ่ามีห้องนอนนะคะมีห้องน้ำมีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องครัวและภาพที่อยู่รอบๆนี้ก็คือมีอ่างล้างหน้ามีเตียงนะคะเด็กคะแล้วก็มีกระทะแล้วก็มีทีวีนะคะเด็กคะทีนี้คุณครูจะมาอธิบายและทำตัวอย่างให้เด็กดูหนึ่งข้อก่อนนะคะว่าห้องนอนนะคะห้องนอน เราจะต้องมีอะไรคะมาวางอยู่ในห้องนอนมีอะไรคะเด็กๆมีอะไรเอ่ยมีเตียงใช่ไหมคะเด็กๆอ่าถ้ามีเตียงเด็กๆก็โยงเส้นไปเลยค่ะเห็นไหมคะตามตัวอย่างของคุณครูทีนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าถ้าเป็นห้องน้ำห้องน้ำอุปกรณ์ที่จะต้องมาวางคืออะไรคะเด็กๆใช่ทีวีไหมคะใช่ไม่ใช่คะไม่ใช่กระทะใช่ไม่ใช่คะไม่ใช่อ่างล้างหน้าใช่ไม่ใช่คะเด็กใช่เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยนะคะทีนี้มาดูห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะเด็กค่ะอุปกรณ์ของที่จะต้องเอาไปวางคืออะไรคะเด็กๆกระทะใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่นะคะทีวีใช่ไม่ใช่คะใช่ถ้าใช่แล้วเด็กๆก็โยงเส้นไปเลยนะคะไปที่ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกเลยนะคะเด็กค่ะทีนี้เรามาดูห้องครัวในห้องครัวนะคะเด็กค่ะ อุปกรณ์สิ่งของอะไรที่เราจะต้องเอาไปไว้ในครัวคะเด็กกระทะใช่ไม่ใช่คะเด็กๆใช่นะคะถ้าใช่แล้วเด็กๆก็โยงเส้นไปที่ห้องครัวเลยนะคะเมื่อเด็กทราบแล้วเด็กๆก็ลงมือทำเลยค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้เด็กสามารถเปรียบเทียบบ้านทรงไทยกับบ้านลักษณะต่างๆได้ ค่ะวันนี้คุณครูมีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆสองข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่ง บ้านที่สร้างด้วยอิฐคือบ้านอะไรคะเด็กๆบ้านอะไรเอ่ยที่สร้างด้วยอิฐคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากเลยค่ะมาดูเฉลยของคุณครูเลยนะคะ คือบ้านอะไรเอ่ย คือบ้านปูนนะคะเด็กคะทีนี้ข้อที่สองนะคะเด็กคะบ้านที่สร้างด้วยไม้คือบ้านอะไรคะเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคือบ้านอะไรคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะมาดูเฉลยของคุณครูเลยค่ะคือบ้านไม้นี่เองนะคะเมื่อเด็กตอบถูกแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูประจำวิชาเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะขอบคุณค่ะ